ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับ ro เองนะฮะ ก็ มาวันนี้เราจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆ สำหรับการเล่นโจรหรือเล่นนักธนูนะครับ ช่วงเลเวลเก็บเลเวลช่วง สามสิบสาม ขึ้นไปนะฮะ ว่าจะไปที่ไหนดี ก็ อย่างแรกที่คุณต้องมีเลยนะ ที่คุณต้องมีเลยคือธนูครับผมกักคุง แล้วก็ ใช้ลูกธนูไฟนะครับผม เอ่อเราจะพาไป map เอ่อเขาเรียกว่าหนอนดินเนาะ ทำไมถึงไปหนอนดินคือหนอนดินอ่ะมันจะมีเลเวลที่ไม่มากไม่มากนักนะแต่แต่ว่าให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก ถ้าเทียบกับมอนเลเวลเท่าๆกันนะครับผมหนอนดินไปยังไง ตอนแรกคุณต้องมามอลล็อกก่อน มอลล็อกแล้วคุณเดินมาล่าง ล่างมอลล็อกนะครับผมแล้วก็มาล่างอีกหนึ่ง map อ่ะตามผมมาครับผม อ่ะแป๊บนึงนะ ไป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 เนี่ยฮะ map ต่อไปเลย อ่านี่ครับหนอนดินมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ที่ห้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้อะห้าร้อยหน่อยๆเดี๋ยวผมยิงให้ดู สักครู่นะครับแหลกหน่อยครับผม แหลกนิดๆไหนว่าหนอนดิน โอเคเดี๋ยวละ เดี๋ยว อี เอ็กซ์ พี จะขึ้นอ้าวทำไมได้สามร้อยอ่ะ แสดงว่ามีคนยิงไว้แป๊บนึงนะผมขอวิ่งหาแป๊บ โอ้คนเยอะจัง วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะฮะ เอาไว้เก็บเวลสำหรับซีเซิร์ฟจะคูณในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมบอกเลยว่าพุ่งแน่นอน หลังจากเลเวลสามสิบสามอยู่นี่ได้ถึง ผมอยู่ถึงสี่สิบกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวดูนะมันจะได้อยู่ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบครับผม ตอนนั้นที่ผมเล่นตอนคูณ หนึ่งจุดห้า มันอยู่ที่แปดร้อยกว่าๆนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคุณอยู่ที่นี่ถึง สี่สิบห้าบวกได้เลย แล้วก็คุณจะอยู่ถึงห้าสิบก็แล้วแต่คุณอ่ะแล้วต่อไปแมวต่อไปที่ผมจะบอกว่าให้ไปหลังจากหนอน หนอนดินนะใช้ใช้เซตเอ่ออาวุธเหมือนเดิมนะครับผมใช้กักคุงกับธนูไฟเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะไปอีกแมปหนึ่งอ่ะตามมาครับ เราจะไปที่เราจะเริ่มต้นที่มอลล็อกก่อนนะฮะจะได้ง่ายๆ อ่ะครับผมเริ่มจากมอลล็อกเหมือนเดิมนะครับ ก็เราให้ไป map ข้างล่างครับผม แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เริ่มจากข้างล่าง <laughs> โอเคโอเค map ข้างล่างเสร็จเราไปขวานะครับเดี๋ยวผมขอวิ่งนิดนึงเกียดเดิน ไกลจัง โอเค ไปไปด้านขวานะครับ อ่ะแล้วเรามาพูดกันเลยว่าทำไมผมถึงให้ไป map นี้ map นี้เราจะไปตีตัว Sandman นะครับ Sandman มันเป็นถ้าใครเคยเห็นมันเป็นทรายอะ ที่มันอ้วนๆหน่อยอืมทำไมถึงให้ตี Sandman แล้วเอาธนูไฟไปเพราะ Sandman จะแพ้ธาตุไฟมากครับผม มันจะโดนธาตุไฟถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คือถ้าสมมติเราตีร้อยก็โดนสองร้อยอะไรประมาณนี้มันเท่ากับคูณสองไปเลย ทำให้เราสามารถเก็บเวลได้ไวมาก Sandman ถ้าตอนที่เรายังไม่คูณอ่ะ มันได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ประมาณแปดร้อยนะฮะ ถ้าคูณแล้วมันน่าจะอยู่ที่พัน พันสองประมาณนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้คูณไง เดี๋ยววันศุกร์ก็คูณละ เรามาเรียนรู้กันก่อน จะได้แบบเวลกันพุ่งๆ เอาไว้หาของหาของกันชิวๆ เวลตัวใหม่กันง่ายๆเนาะ มา พอเราลงล่างมาหลอกแล้วขวาใช่ไหมครับ แล้วเราก็มา map นี้ พอ map นี้เสร็จให้เราลงล่างอีกหนึ่งรอบครับ เอ่อ ใจเย็นนะ อ่ะ map นี้ก็มี Sandman นะครับ แต่ว่ามีแค่ Sandman อย่างเดียว มี Sandman กับมดมั้งหรือถ้าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ Sandman จะเป็นตัวนี้ เห็นปะ อันนี้เป็นหนอนดินที่เราไปเมื่อกี้ ติดพิษได้ไงวะ น่าจะแอดเขาใส่ไว้ อ่ะ แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำ map นี้เท่าไหร่ map นี้มอนจะหาแบบ ยากนิดนึงนะ ผมชอบไป map ไปอีก map หนึ่ง map ทางด้านขวานะฮะ คือ map เปลี่ยนโจรนั่นเอง เปลี่ยน assassin อะ ผมว่ามันโอเคกว่านะ ในความรู้สึกผม แต่ถ้าใครอยากอยู่ map นี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน อ่านี่ฮะ map นี้ ผมชอบ map นี้มากกว่า Sandman เดี๋ยวผมหา Sandman แป๊บนึงนะครับ มันจะได้อยู่ที่ประมาณแปดร้อย โอ้ย ไม่มี Sandman เลยเหรอ นี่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  เห็นปะผมเป็น เป็น อันนี้ผมเป็น thief นะครับ นี่ stat นะ มันตีอยู่ที่สองร้อยกว่าเลยนะ โอเค นี่เห็นปะได้อยู่แปดร้อยสิบ ในเลเวลขนาดเนี้ย เราตีมอนที่ได้ อี เอ็กซ์ พี แปดร้อยสิบ หาลำบากมาก ถ้าสมมติว่า เราใช้มีดใช่ไหม มีดผมเคยใช้ เอ่อ บวกห้าใส่การ์ดมดมานะ ก็ตี ตีเบามาก เราก็เลยตีไม่ไหว เราก็ต้องพึ่งกักคุงแล้วก็ธนูไฟ น่า มันจะทำให้เลเวลเราเร็วมาก เร็วกว่าเยอะเลยครับผม ก็ ฝากไว้แค่นี้นะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีพอสมควรในการเวลโจรกับนักธนู แต่ถ้าใครมีดาบธาตุดาบธาตุอะไรมาก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่มีไง ผมก็ใช้ธนู โอเคครับผม ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ